สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูพี่ตาลทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ หยิบแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยค่ะ และเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 64 นะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กเขียนตัวเลขให้ตรงกับคำศัพท์ เดี๋ยวครูเนี่ยจะอ่านคำศัพท์ให้เด็กๆฟังและให้ลูกลองฝึกฟังแล้วก็เติมตัวเลขลงไปนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะคำที่หนึ่ง 16 16 เติมตัวเลขได้เลยค่ะ ข้อที่สอง 17 17 คำที่สาม 19 19 คำที่สี่ 18 18 คำสุดท้าย 20 20 ทันไหมคะลูก อย่าลืมเขียนชื่อด้านล่างครูด้วยนะคะ ก่อนเก็บนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบนะลูกนะ เป็นการทบทวนความจำค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆเหนื่อยหรือยัง อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ สู้ๆนะลูกนะ